เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับนักมวยครับโอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับมาดูหลังเกมของเจ้ากระจรศักดิ์นะครับสวัสดีครับผม
อ๋อ พี่เอนะอ๋อครับวันนี้ผมว่าน้องก็ต่อยดีนะก็ต่อยดีแต่ยกหนึ่งยกสองยกสองรับเยอะไปหน่อย ก็มีจุกจุกบ้างอะผมเห็นอาการน้องก็ได้อัดฉีดมา30,000กับจิมมี่
ครับ
แล้วก็พี่อู๊ดอุดรอีก10,000เป็น40,000
ทีแรกบอก 50,000 60,000 เนาะ
ก็ เอา 50,000 60,000บอกว่าไม่ได้ว่า60,000แต่30,000นะก็ขอบคุณน้องจิมมี่ด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่อู๊ดอุดรด้วยครับที่อัดฉีดให้น้องมัน
รวมทั้งหมด 40,000 นะครับ
ครับ40,000ครับอัดฉีด 40,000 บาทครับ
40,000 บาท
แล้วชกไฟท์นอนกับไฟท์นี้เป็นไงบ้างเนี่ย
อ๋อ
วันไหนเหนื่อยกว่ากันครับเบานะ
ไฟนี้ ไฟนี้เหนื่อยกว่าครับ
วันนี้มากกว่า
ฮะ
ครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วผมมองน้องก็ชนะนะที่ต่อยที่ราชดำเนินอ่ะ
ยกห้าครับ
ใช่ยกห้าเตะก้านคอ
เตะล้มทั้งยืนแล้ว
หนึ่งสองสามสี่เราก็ชนะ เราเป็นตัวชนะนะ แล้วก็ยังยกห้ามาได้เตะก้านคออีกแต่ว่าใช่กรรมการลุมพินีเขาให้เสมอ
ได้นับเลยยกห้า
ผมก็ไม่รู้เขาจะดูยังไง แต่ว่าไม่เป็นไรเราถือว่ามาแก้ไขที่นี่ก็น้องก็ทำได้ก็ถือว่าโอเคขอบคุณมากเลยครับ
แล้วพอไฟท์นี้เราแก้เกมยังไงครับ
ก็จริง ๆ น้องก็สไตล์อย่างนี้อยู่แล้วคือฝีมืออยู่แล้วน้องก็คือก็น้องก็แก้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเทรนเนอร์หรือหัวหน้าค่ายอะไรคือน้องก็เก่งอ่ะใช่
สมองมวยคิวมวยนะแค่นี้
อ๋อก็เป็น
ไอคิวเขา
ตัวเขาเองอ๋อให้เครดิตนักมวยเลย
ใช่ครับ ให้เครดิตนักมวยไปเลย ผมไม่ได้นั่นอยู่แล้วว่าน้องก็เก่งอยู่แล้ว
โอเคแล้วจินตนาการไงตอนต่อย
ก็ไม่รู้ครับมันคิดไปเองโตโต้
อ๋อไปตามอัตโนมัติ
ช่วงกลางยกสี่ช่วงนั้นที่เขาได้เสียงเฮราคาก็กลับมาให้เขา
เหลือเสมอเลยจาก 11ครับผม
กลับมาหาเขาตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างเนาะเราเกิดอะไรขึ้นนะจังหวะนั้น
เราเหมือนช็อตเลยครับผม
ไม่ได้ยินหรอกครับเสียงเฮครับไปแต่บนเวทีแบบ
ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงสอนบางทีจะไม่รู้เรื่องเลยพี่หมวดสอนบอกว่าเออพยายามอย่ารับอาวุธเขาเยอะพยายามเก็บอาวุธเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเออถ้าเก็บอาการเก็บอาวุธเขาหน่อย
ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าเอาโครงแล้ว <laughs> แดงเป็นปื้นเลย ก็เลยบอกว่าเอ้ยเก็บอาวุธหน่อยเดี๋ยวแล้วก็ค่อยๆเบียดไปเรื่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิด
กิน
พอ
ทรงไป
เรารู้สภาพร่างกายเรารู้ว่ามาเต็มร้อยไงก็เลยบอกว่าไอ้น้องมันคือเราสู้ได้อยู่แล้ว
ไอ้นี่ซ้อมไหน
ซ้อมที่เกาะสมุย
ได้นะ
ใช่ครับซ้อม
แล้วคิดว่าชนะเขาเพราะอะไรรู้ไหมคิดว่า
ก็ กิน ก็ หลังๆมั่นใจก็คุมกินก็รู้ว่าชนะแล้วครับ
กินอย่างกินทรงไปเรื่อยๆ
ใช่กิน
ครับ
นะครับ
ไปด้วยจริงๆมวยตัวนี้ผมบอกเลย ถ้าเกิดว่าเขารู้จักคุมน้ำหนักดีนะ คือต่อยสักประมาณ115ผมว่าหาตัวจับยาก
เราจะไม่เสียเปรียบรูปร่างคู่ต่อสู้นะครับ
ใช่แต่คือข้อเสียของน้องเขาอันนี้ไม่ใช่ผมว่านะมวยนะมันเป็นอย่างนี้จริง ๆ คือน้ำหนักเนี่ยเราต้องปล่อยมาต่อย เพราะว่าน้องก็เรื่องน้ำหนักค่อนข้างที่จะมีปัญหา ผมไม่อยากให้มีปัญหาภายหลังก็คือแบกเข้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไร จริง ๆ หุ่นอย่างเขาเนี่ย115ต่อยกำลังดี คือเวลาเขาต่อยเนี่ยทุกครั้งที่ดูอะเขาจะเสียเปรียบหมดเลย
ใช่เล็ก
เขาจะเล็กกว่าทุกครั้ง แต่ต่อยเขาฝีมือเขาได้อยู่แล้วไง คือรอแต่เรื่องน้ำหนักอย่างเดียว
ครับ
ครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาทำฟอร์มดีๆ เดี๋ยวผมจะขอโปรโมเตอร์เขาชิงแชมป์สักอาจจะทำ115แต่ว่าอาจจะ ใช่ก็ขอแทนเป็นตัวหลักบ้างอันนี้เป็นตัวหลักครั้งที่แล้วก็มาแทนที่มันเสมอที่เสมอมาแทนเหมือนกันอันนี้มันเป็นตัวหลักก็ประกบมาแล้วเรา
อันนี้เตรียมตัวมาแล้วแสดงว่าครั้งนี้เตรียมตัวมาดีกว่าครั้งที่แล้ว
พอได้ทำร่างกายใช่ ได้ครับใช่ก็มีเวลาเตรียมตัว20 วันก็ถือว่าโอเคครับ อ่ะฝาก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ทำสำเร็จชนะแล้วครับ
พี่หมวย
ยังไงก็ฝากแฟนมวยทางบ้านด้วยมีแพ้บ้างชนะบ้างนะอย่าว่ากันคือผมมาทำมวยผมทำเต็มที่อยู่แล้วใช่ผมไม่เล่นหนึ่งผมไม่เล่นการพนันนะครับต้องขอจากโซเชียลด้วยอย่าเที่ยวด่าผมเลยบางครั้งมันแพ้เราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้คือผมก็ชนะเราก็ให้กำลังใจเด็กแพ้ทั้งคนแพ้และก็คนชนะเพราะว่าผมแนวส่งเสริมมากกว่าครับผมไม่มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องคือเชื่อใจได้เลยนักมวยแพ้ก็คือแพ้จะไม่มีเรื่องแบบอย่างนั้นโดยเด็ดขาดเพราะตัวผมเองด้วยผมก็สร้างเด็กๆมานี่ผมฝากแฟนมวยด้วยที่ดูทางบ้านเนี่ย ไปชมมวยได้ผมจัด5 คืนกับกำนันท่าทองที่วัดกลางบางปะกง ช่วยเป็นกำลังใจให้วัดด้วยกับไอ้เนี่ย
วันไหนถึงวันไหนครับ
วันที่3 4 5 6 7 ศึก
อ๋อมีนา
ใช่ครับเนี่ยเดือนนี้ครับ 3 4 5 6 7 5 คืนนะครับมวยประมาณวันละ20
โอเคครับผม
คู่ก็ฝาก แฟนมวยฝากทางบ้านเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับนี่บรรยากาศหลังเกมคุณเจ้า
ครับผมครับ